โรงเรียนบ้านกระบูน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ภายใต้การบริหารงานของ นายกองมณีอุดมแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระบูน ขอนำเสนอกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย แปด กิจกรรม จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยคุณครูเสาวลักษณ์ดวงแก้วครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กิจกรรมที่หนึ่ง ลายนิ้วมือ จุดประสงค์ของกิจกรรม สังเกตและบอกลักษณะของลายนิ้วมือและเปรียบเทียบลายนิ้วมือของนิ้วต่างๆของตนเองและเพื่อนๆ ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการสังเกตสามารถบอกลักษณะของลายนิ้วมือและเปรียบเทียบลายนิ้วมือของนิ้วต่างๆของตนเองและของเพื่อนๆ กิจกรรมที่สอง ทดสอบความรู้สึก จุดประสงค์ของกิจกรรม เพื่อสังเกตและเปรียบเทียบการรับความรู้สึกของผิวหนังบริเวณต่างๆที่ฝ่ามือและนิ้วมือ ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการสังเกตและเปรียบเทียบการรับความรู้สึกของผิวหนังบริเวณต่างๆที่ฝ่ามือและนิ้วมือ กิจกรรมที่สาม ไม่เห็นไม่ได้ยิน จุดประสงค์ของกิจกรรม สังเกตและอธิบายความสำคัญของตาและหู วิธีการสื่อสารเมื่อตาและหูไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการสังเกตและสามารถอธิบายความสำคัญของตาและหูสามารถออกแบบวิธีการสื่อสารเมื่อตาและหูไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ กิจกรรมที่สี่ การได้รับกลิ่น จุดประสงค์ของกิจกรรม สังเกตทดลองและอธิบายการใช้ประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นและบอกแหล่งที่มาหรือต้นตอของกลิ่น ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการสังเกตทดลองและอธิบายการใช้ประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นและบอกแหล่งที่มาหรือต้นตอของกลิ่น กิจกรรมที่ห้า การปรุงรส จุดประสงค์ของกิจกรรม เพื่อสังเกตทดลองและอธิบายวิธีการแก้รสชาติ ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการสังเกตทดลองและอธิบายวิธีการแก้รสชาติอาหารได้ กิจกรรมที่หก ความสูงของฉัน จุดประสงค์ของกิจกรรม วัดและเปรียบเทียบความยาวของเท้ากับความสูงของร่างกายตนเองโดยใช้หน่วยวัดที่หน่วยมาตรฐาน ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนสามารถวัดและเปรียบเทียบความยาวของเท้ากับความสูงของร่างกายตนเองโดยใช้หน่วยวัดที่หน่วยมาตรฐาน กิจกรรมที่ เจ็ด โครงกระดูก จุดประสงค์ของกิจกรรม สังเกต วัดความยาวและบอกรูปร่างของกระดูกแขนและมือของมนุษย์ การสร้างแบบจำลองแขนและมือและบอกความแตกต่างของกระดูกแขนและมือจริงกับแบบจำลองที่สร้างขึ้น ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการสังเกตการวัดความยาวและสามารถบอกรูปร่างของกระดูกแขนและมือของมนุษย์ สามารถสร้างแบบจำลองแขนและมือและบอกความแตกต่างของกระดูกแขนและมือจริงกับแบบจำลองที่สร้างขึ้น กิจกรรมที่ แปด มือยาง จุดประสงค์ของกิจกรรม สังเกตและอธิบายหน้าที่ของกระดูกมือของมนุษย์ การสร้างแบบจำลองและเปรียบเทียบแบบจำลองมือกับมือจริงสังเกตและอธิบายความสัมพันธ์ของลักษณะและหน้าที่ของกระดูกมือ ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการสังเกตและอธิบายหน้าที่ของกระดูกมือของมนุษย์สามารถสร้างแบบจำลองและเปรียบเทียบแบบจำลองมือกับมือจริงอธิบายความสัมพันธ์ของลักษณะและหน้าที่ของกระดูกมือ